คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญต่อการใช้รถใช้ถนนค่ะเนื่องจากเป็นผลดีต่อตัวผู้ขับขี่และเพื่อนร่วมทางตำรวจทางหลวงจึงเตรียมรับมือปฏิบัติการเชิงรุกเสริมมาตรการตรวจจับความเร็วมาตรการตรวจวัดแอลกอฮอล์พร้อมป้ายรณรงค์ต่างๆเพื่อสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างปลอดภัยติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ข้อมูลสะสม เจ็ด วันระวังอันตรายเปรียบเทียบสถิติอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดสงขลาของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดอุบัติเหตุ หกสิบเอ็ด ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุ ห้าสิบเก้า ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บาดเจ็บ หกสิบ คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาดเจ็บ ห้าสิบเจ็ด คนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เสียชีวิต เก้า ราย และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสียชีวิต แปด ราย จากสถิติดังกล่าว ยอดอุบัติเหตุสะสมลดลงไม่มากนัก ทางสถานีตำรวจทางหลวง สาม กองกำกับการ เจ็ด กองบังคับการตำรวจทางหลวง นำโดยพันตำรวจเอกภาคิน ณ ระนอง ผู้กำกับการ เจ็ด กองบังคับการตำรวจทางหลวง จึงเห็นความสำคัญ มุ่งเน้นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพในการลดปัจจัยเสี่ยง ทั้งจากคน ยานพาหนะ ถนนและสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนน ให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ซึ่งในปีนี้กำหนดช่วงสงกรานต์ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจเอกภาคิน ณ ระนอง ผู้กำกับการ เจ็ด กองบังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวว่า ตำรวจทางหลวงได้มีมาตรการเสริมที่จะลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีมาตรการในการตรวจจับความเร็ว ซึ่งการตรวจจับความเร็วจะมีการระบุเวลา จำกัดความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าหากเกินจากนี้เรดาร์ก็จะจับโดยใช้เลเซอร์รถที่ขับเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ภาพจะจับความเร็วและบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ถ้าหากผู้ขับขี่ต้องการดูว่าขับเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงหรือไม่ ก็สามารถตรวจสอบได้จากเครื่องตรวจจับความเร็วที่บันทึกไว้ ส่วนเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในท้องถนน ตำรวจทางหลวงมีมาตรการในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ ถ้าเกินมาตรฐานที่กำหนด ก็จะมีบทลงโทษทางอาญา มีโทษทั้งจำทั้งปรับแล้วแต่กรณีไป นอกจากนี้ยังมีป้ายรณรงค์ต่างๆตลอดเส้นทางเป็นระยะระยะ อาทิป้ายห้ามวิ่งขวายกเว้นจะแซง ป้ายตรวจจับความเร็ว ป้ายสงกรานต์เมาไม่ขับไปกลับปลอดภัยเป็นต้น เพื่อที่จะได้เตือนสติประชาชนที่สัญจรบนท้องถนนให้ลดความเร็วลง มีความตื่นตัวในการใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากขึ้น และเป็นการสร้างความอุ่นใจให้แก่ผู้ขับขี่อีกทางหนึ่งด้วย
ดีค่ะ อยากให้มีเป็นจุดๆแบบนี้ก็ ช่วยป้องกันอันตรายได้กับ ประชาชน
แล้วการให้บริการที่บอกมีป้ายบอกเป็นระยะระยะ
ดีมากค่ะ ดีมากเลย เพราะว่าเป็นการกระตุ้นเตือนสติไปด้วยระหว่างการเดินทาง
พันตำรวจเอกภาคิน ณ ระนองผู้กำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้แนะนำให้ประชาชนที่สัญจรไปมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้เตรียมความพร้อมในสามด้านด้านคนด้านยานพาหนะและด้านเส้นทาง
อยากจะประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งว่าการเตรียมความพร้อมของคนนะครับก็อยากจะให้ประชาชนที่สัญจรไปมานะครับที่กำลังจะเดินทางจากกรุงเทพลงมาทางภาคใต้นะครับอยากจะให้มีการพักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะออกเดินทางครับเนื่องจากว่าเส้นทางภาคใต้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพักผ่อนให้เพียงพอก็จะทำให้ไม่ง่วงนะครับเวลาเวลาเราขับขี่นะครับส่วนการเตรียมความพร้อมในด้านของรถนะครับก็อยากจะให้ประชาชนช่วยตรวจสอบนะครับสภาพรถนะครับไม่ว่าจะเป็นยางนะครับเบรกใบปัดน้ำฝนไฟส่องสว่างในช่วงเวลากลางคืนนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะ เรียกว่าให้ความปลอดภัยนะครับให้กับผู้ใช้ ถนนเพื่อนร่วมทางนะครับผมอยากให้เตรียมเส้นทางในการเดินทางสักนิดนึงนะครับว่าถ้าเราวางแผนในการเดินทาง ไว้ดีนะครับเราก็จะสามารถที่จะลดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วก็ใช้เวลาอันสั้นนะครับ
นอกจากนี้ตำรวจทางหลวงยังมีสายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าสามที่จะคอยให้บริการให้คำแนะนำแก่ประชาชนที่ใช้เส้นทางต่างๆเพื่อจะเดินทางให้ถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย อดุลเดชมาเสมถ่ายภาพสุภาวดีบุญมีรายงาน